มาดูรายละเอียดกันนะครับ
โอ้มีพืชอะไรบ้าง
5-6 อย่างเนี่ยนะฮะที่5-6
ครับ
อย่างเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราจะไม่พูดถึงแกลบเราจะไม่พูดถึง
อืม
กากน้ำมันปาล์มนะฮะ
อา ครับ
มี3ตัวซึ่งผมยกให้เป็นพระเอกอยู่ขณะนี้นะ
ครับ อืม พระเอก
พระเอกเนี่ยคือเป็นพระเอกคนแรกเนี่ยนะครับ
คนแรกอะ อา อาครับ
อันนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ
ตอนนี้เลยใช่ไหมครับโอ้อะไรครับอาจารย์พระเอกคนแรกเลย
ใช่ นะแล้วนโยบายของรัฐ
อืม
รัฐบาลขณะนี้เนี่ยเขาบอกเขาก็คงนึกถึงเรื่องของการลดน้อยถอยลงของพลังงานหลักนะราคาแพงขึ้นแพงขึ้นเขาก็เลยคิดว่าเอ้ย
เออเออครับ ครับ
ถ้าชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ๆอืม
ปลูก หญ้าเนเปีย
เออครับ
นะนี่เป็นพลังงานหลักที่หนึ่งนะ
ครับ
ปลูกหญ้าเนเปียขึ้นมานะครับแล้วเอาหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับมาใช้เป็นพลังงานเป็นเชื้อเพลิง
อืม เออ เออ
นะเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เอาเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เอาเชื้อเพลิงจากหญ้าเนเปียเนี่ยไปผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ อื ม
นะจะดีไหม
เอ๊ะหญ้าเนเปียนี่มาแทนอะไรครับอาจารย์
นะครับ ทีนี้ไอ้หญ้าเนเปียเนี่ยนะ
เออ
ก่อนจะไปรายละเอียดตรงนี้นะหญ้าเนเปียเนี่ยเป็นหญ้าซึ่งรัฐบาลกำลังส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกตอนนี้
เออ อืมๆ ครับ ครับ
หญ้าเนเปียเป็นหญ้ามาจากแอฟริกา นะฮะ
อ๋อครับ
ลักษณะมันก็คล้ายๆกับต้นอ้อยนี่แหละนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหญ้าเนเปียนะ
อืม ครับครับ คือมันเหมาะสมกับประเทศไทยด้วย
ใช่เนี่ยนะดูหญ้าเนเปียนะครับ
นะครับครับ อืม
ดูหญ้าเนเปียนะ
ครับ
นี่ไงฮะเนี่ยหญ้าเนดูฮะคุณจะมาลองดูสินะ
อ๋อครับ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอ้อยจริงๆครับครับครับ
คล้ายๆอ้อยไหมก็ดูไกลๆก็คิดว่าเป็นต้นอ้อยเนาะแต่จริงไม่ใช่
ใช่ครับแต่จะเขียวกว่านะครับ
นะไม่ใช่
อา
หญ้าเนเปียเป็นหญ้าซึ่งคุณปลูกแล้วมันขึ้นไปกอๆๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ความสูงของต้นเนี่ยประมาณสัก2
อืม อืม
เมตร
อ๋อก็ไล่เลี่ยกัน
ครับนะก็มองจริงๆมันก็เป็นวัชพืชอะนะแต่ถ้าหากว่าเราเอามาปลูกในไร่ในนาเราเนี่ยเฮ้ยส่งเสริมให้ดีๆนะใส่ปุ๋ยเข้าไปนะ
กับอ้อย ครับครับ อืม อืมๆ
มันโตขึ้นแบบนี้นะ
ครับ
แล้วมันให้ผลผลิต นะสามารถขายได้
อืม ใครจะคิดคำว่าหญ้าเนาะ
ก็ใช้คำว่าหญ้าไงเพราะว่าแต่เดิมมันขึ้นอยู่ในแอฟริกามันก็เป็นหญ้าซึ่งสัตว์ต่างๆในแอฟริกาเนี่ย
นะครับ อืม อืม พวกวัวอะไรทานด้วยไหมครับ
พวกไอ้คุณเห็นสัตว์ในนิยายชีวิตอะไรของในแอฟริกานะมันก็กินหญ้าพวกนี้แหละ
อา ครับๆอ๋อครับ
นะครับแต่คนในโลกเราเนี่ยนะฮะ
อืม
กลับมองอีกแบบว่าหญ้าเนเปียเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่ที่นั่นอย่างเดียวนะ
อืม อา
ก็หาทาง นะเอาพันธุ์มันมา
กระจาย กระจายไปที่อื่นบ้าง
เอาพันธุ์มาปลูกประเทศไทยเนี่ยก็มีการปลูกหญ้าเนเปียนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เรามีการปลูกไว้ก่อนที่รัฐบาลจะส่งเสริมมีการปลูกไว้ที่อำเภอขามทะเลสอคุณรู้จักไหมอำเภอขามทะเลสออยู่ที่ไหน
อืม อ๋อ อาจารย์ต้องช่วยบอกแล้วล่ะครับ <laughs> ครับ
ต้องช่วยบอกอะไรใช่ไหมฮะ มีอำเภอขามทะเลสอมีอำเภอขามสแกแสง
ครับ อืม
นะขามทั้งหลายเนี่ยอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา
อืม
นะคุณเลยสีคิ้วไปหน่อยเดียวนะครับอำเภอสีคิ้วไปหน่อยเดียวคุณก็จะเข้าเขตอำเภอขามทะเลสอ
อ๋อ
นะครับขามทะเลสอแล้วก็ไปเข้าเขตอำเภอเมือง ใช่เข้าสู่เขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
อืม นั่นก็คือเหมือนกับว่า
นะครับตรงนั้นเนี่ย
นครราชสีมา ก็อยู่ในภาคอีสาน
ใช่ตรงนั้นเนี่ยมีการปลูกหญ้าเนเปียมากมายขณะนี้ถ้าผม
ครับ โอ้
พูดตัวเลขโดยไม่มีการยืนยันเนี่ยนะเท่าที่ผมรับทราบมาเนี่ย
ครับ ครับ
หญ้าเนเปียปลูกที่นั่นอยู่ประมาณไม่น้อยกว่า 5,000 ไร่แล้ว
โอ้ครับ
นะครับแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกหญ้าเนเปียที่นั่นเนี่ยนะเขาตัดขาย
อืม อา
นะเอาไปไหนเอาไปส่งโรงงาน
ครับ
อาหารสัตว์
อืม
นะครับไปผสมเป็นอาหารสัตว์ครับ
อืม
ใช่ไหมได้กิโลหนึ่งผมไม่ยืนยันนะตัวเลขกิโลกรัมหนึ่ง2
ครับ
บาท 50 สตางค์หรือประมาณนี้นะครับทีนี้มันมาเกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลยังไงนะคุณจอมพจน์
อ๋อ อะฮะ ครับ ครับ ครับ
คือรัฐบาลเนี่ยเขาก็มองหาทางในการที่จะทำยังไงให้ประชาชนนี่มีรายได้เพิ่มขึ้นเกษตรกร
เกษตรกร ครับ
นะเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นทางหนึ่งก็คือว่าส่งเสริมให้มีโรงไฟฟ้าชุมชนขึ้น
ครับ อืม
นะ
ครับ
โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเอ้ยโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยมันควรจะใช้หญ้าเนเปียเป็น
อา วัตถุดิบ
พลังงานใช่เป็นวัตถุดิบในการเชื้อเพลิง
อะฮะวัตถุดิบตั้งต้น อาครับ
นะครับก็มองไปเห็นเลยว่า
เออ
หญ้าเนเปียเป็นเชื้อเพลิงได้ ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดต่างๆในประเทศเราเนี่ย
อืม
สร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาสักโรงหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เอาหญ้าเนเปียเป็นเชื้อเพลิง
อืม
นะครับโดยน่าจะมี pilot model เนาะ
อะฮะครับ
สักที่หนึ่ง
อืม
ผมถ้าหากว่ามี pilot model เกิดขึ้นนะ
ครับ
ผมคิดว่า3อำเภอเนี่ยสามารถทำได้ 1 ขามทะเลสอ
ขาม อา สามขาม
ขามสแกแสง
อา
และ แวงน้อย
อ๋อครับ
อ่ะแวงน้อยอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหม
ครับ
แวงน้อยอยู่
อาจารย์ต้องเฉลยแล้ว
ผมต้องเฉลยเพราะคุณไม่ตอบผม
อา ครับ <laughs>
อำเภอแวงน้อยเนี่ยอยู่จังหวัดขอนแก่น
อา
นะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เป็นเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ในภาคอีสานนะฮะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ราบสูงแล้วก็มีน้ำน้อย
อืม อะฮะ
เพราะฉะนั้นหญ้าเนเปียเนี่ยเขาเป็นพืชตระกูลหญ้าซึ่งใช้น้ำน้อยเหมาะสมในการปลูกนะครับในภาคอีสาน
เออ ในภาคอีสาน ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มองเห็นช่องทางว่าถ้าเกษตรกรหรือประชาชนปลูกนะหันจากการเปลี่ยนอ้อยปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมาปลูกหญ้าเนเปียเนี่ยครับ
ครับ ครับ เออ
ก็จะทำให้โรงไฟฟ้าซึ่งรัฐบาลส่งเสริมให้มีชุมชนละหนึ่งแห่งเนี่ยโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยนะ
โรงไฟฟ้าชุมชน ครับ
มีวัสดุเชื้อเพลิงเนี่ยนะต่อเนื่องได้ทั้งปีนะครับโรงไฟฟ้าชุมชนน่าจะขนาดสัก3
อืม อืมๆ
เมกะวัตต์แล้วมั้งครับ
อ๋อ
นะเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับพื้นที่ปลูกยาปลูกไอ้หญ้าเนเปียเนี่ยนะครับ
ครับ
สมมติว่าถ้ามีพื้นที่ปลูกสัก 3,000 ไร่ 5,000 ไร่เนี่ยก็สามารถมีโรงไฟฟ้าสัก1โรงนะเช่นใช้วัสดุไอเนี่ยต่อเนื่องได้ทั้งปีแต่เขา
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ คือมันมีสัดส่วนของมันอยู่
ใช่มีสัดส่วนแต่เขาไม่ได้เอาหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับมาเผาหรอกนะ
ครับ อาแล้วเขาทำยังไงล่ะครับ
เขาเอาหญ้าเนเปียเนี่ยต้องเอาไปหมัก
อ๋อ
นะเอาหญ้าเนเปียเนี่ยนะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปหมักแล้วมาได้อะไรคุณว่าหมักแล้วของที่มาหมักแล้วมันได้อะไร
เออ เออ มันเป็นก๊าซเปล่า
มันเป็นแก๊ส
ครับ
นะครับแล้วเอาแก๊สนั่นแหละจะเอาแก๊สนั่นแหละนะฮะไป
เออ
เผา
เผา
ให้ความร้อนเอาความร้อนไปต้มน้ำ
อืม อืม
นะครับหรือว่าเอาความร้อนที่ได้เนี่ยไปเกี่ยวพันกับเครื่อง gasifier นะผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไปแล้วแต่ว่า
อืม อืม
คุณจะทำแบบไหนนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
ไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้ตรงๆเพราะอะไรเพราะว่า
อะฮะ
หญ้าเนเปียเหมือนฟางข้าว
ครับ
นะครับเผาแล้วความร้อนมันไม่คงทน มันวาบแล้วมันหายเพราะนั้นต้องแปรรูปมันเป็นอย่างอื่นก่อนนะครับอันนี้ถามว่า
อืม อืม ครับครับ
นโยบายตรงนี้ นะรัฐบาลทำถูกต้องไหม
อืม
ผมว่าเข้ามาถูกทาง
อามาถูกทางแล้ว
เข้ามาถูกทาง
นะครับครับ
เพราะอะไรทางที่หนึ่งนะหนึ่งคุณได้
ครับ
พลังงาน
ครับ
ทางที่สองชาวบ้านได้เงิน
ได้รายได้เพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่อง
นะ อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนะถ้าสามารถสร้างความสุขให้ชาวบ้านชาวบ้านปรารถนาอะไรชาวบ้านปรารถนาเรื่องการมีเงินในกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับ อืม อืม อาการกินดีอยู่ดีครับ
ใช่ไหมเคาะกระเป๋าเมื่อไหร่มีเงินใช่ไหมครับก็ถือว่ามาถูกทาง
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าจะทำยังไงให้สิ่งที่เรียกว่าถูกทางเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเป็นมรรคเป็นผลกับชาวบ้านโดยตรง
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นต้องให้กระบวนการในการสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างง่าย
อืมง่ายยังไงล่ะครับ
แต่ทุกวันนี้มันไม่ง่ายไงมันไม่ง่ายไงเช่นต้องทำประชาคมนะประชาคมเนี่ยกว่าจะรู้เรื่องกันเนี่ยก็โอ้โหเป็นเวลานานมากใช้เวลามากมากมากเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามประชาคมหนีไม่ได้
เออนะครับ ครับ โอ้ ใช้เวลานานครับ ครับ อืม
และต้องสองต้องมีโรงต้องมี แปลงหญ้าแปลง
พื้นที่
เนเปียใช่พื้นที่ปลูกเยอะ
พื้นที่ ครับ
นะฮะอันที่สามก็คือว่าต้องมีผู้นำ
อ๋อ
นะครับต้อง เกษตรกรต้องรวมกลุ่มกัน
อืม
จึงจะเกิด บรรลุผลตามนโยบายของรัฐบาล
เหมือนกับลักษณะของวิสาหกิจชุมชน
ถ้ารัฐบาลทำแบบนี้ได้เนี่ยนะผมว่า
ครับ
ชาวบ้านมีเงิน
อืม
เคาะกระเป๋าเมื่อไหร่ก็มีสตังค์
ครับ
นะสิ่งที่รัฐบาลต้องการคือ
ครับ
ชาวบ้านมีสตังค์แล้ว
คือสร้างความยั่งยืนให้กับชาวบ้าน
ใช่แล้ว
ครับ
ก็ไม่มีใครสามารถที่จะไปด่ารัฐบาลได้หรอก
อืม
ผมไม่ได้เชียร์รัฐบาลอยู่แล้วแต่ผมเชียร์การทำงาน
ครับ อะฮะครับ
นะฮะถ้าหากให้ผมเป็นรัฐบาลนะผมก็จะทำแบบนี้
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องทำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหญ้าเนเปียเนี่ยถือว่า
ครับ
รัฐบาลเข้ามาถูกทางนะครับแต่จะถูกทางเนี่ยนะครับมันต้องมีการปฏิบัติจริงนะคุณจำพจน์
อืม อืม ทำยังไงบ้างอะครับ
นะทำยังไง
ครับ
คุณต้องทำให้เกิดโรงไฟฟ้าได้
อืม
คุณต้องทำให้มีพื้นที่ปลูกให้ได้นะครับและคุณต้องหาทางให้เกิดให้วิสาหกิจเขาทำงานได้
ครับ อืม
นะครับและ อย่าไปลงทุนเอง
เออ
อย่าไปเอาเงินงบประมาณซึ่ง มีอยู่จำกัดเนี่ยนะฮะมาทำเอง
อะฮะ คือ
ให้เอกชนเขาเป็นผู้ทำใช่เอกชนที่นี่คือทำงานในลักษณะของวิสาหกิจชุมชนร่วมกับชาวบ้านทำเป็นวิสาหกิจชุมชนจึงจะเป็นการต่อเนื่องและก็ยั่งยืนครับ
อ๋อคือร่วมกัน เออครับ อืมอืม
นี่จึงจะทำให้งานเนี่ยสามารถเดินต่อได้
อืม
และก็ถูกอกถูกใจชาวบ้านแน่นอนนะครับ
เออครับ
และในภาคอีสานเนี่ยผมเชื่อว่า สามารถที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าชุมชนแล้วก็หญ้าเนเปียได้เนี่ยอย่างน้อยนะ
ครับ
อย่างน้อยนะ จริงๆมันไปทุกจังหวัดนะ
อืม
จังหวัดนครราชสีมาไปได้
อืม
บุรีรัมย์ไปได้นะครับจังหวัดสุรินทร์ไปได้
ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำเยอะ
ครับไม่ได้ใช้น้ำเยอะจังหวัดอุบลราชธานีไปได้
ครับ
ร้อยเอ็ดไปได้นะครับ
ครับ
เพื่ออีสาน ไปได้เกือบทุกจังหวัดนะ
อืมอืม
ที่ผมเห็นว่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างก็คือจังหวัดเลย
ข้อจำกัด ครับ อ๋อ
นะครับเพราะว่าป่าไม้เยอะไม่ควรจะไปแตะตรงนั้นนะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปปลูกแทนป่าไม้ซะจะแย่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปทำลายป่า <chuckles> ครับ
<laughs> แย่ จังหวัดสกลนครก็เขามีพืชที่มันปลูกอะไรต่ออะไรดีอยู่แล้วครับมันดีอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับหมุนเวียนกันอยู่แล้ว ครับครับ
ก็ไม่ควรจะไปทำ
คืออะไรก็ได้ที่พื้นที่เขาขาด
ใช่ร้อยเอ็ด
โดยเฉพาะในภาคอีสาน
ร้อยเอ็ดอย่างเงี้ย
ครับ
น่าเอาไปทำ
อืม
นะครับทีนี้จะทำให้มันจริงได้อย่างไรนะครับมันก็ต้องวางไปที่กรมวิชาการเกษตรแหละ
อืมครับ อืมครับ
นะครับ ศูนย์ปฏิบัติการของกระทรวงเกษตรเนี่ยมันจะช่วยได้หรือไม่เนี่ยมันผมตอบไม่ได้เนาะเอาเป็นว่า
อืม ครับ อะฮะครับ
ต้องทำให้มันเป็นจริงแล้วชาวบ้านจะมีความสุข
อืม
นะครับอ่ะหญ้าเนเปียคุณมีคำถามเกี่ยวกับหญ้าเนเปียไหม
อาจารย์แล้วถ้าจำเป็นจะต้องปลูกหญ้าเนเปียอย่างเดียวเหรอครับแล้วระหว่างที่รอผลเนี่ย
ครับ
ต้องปลูกอย่างอื่นด้วยไหมครับ
หญ้าเนเปียเนี่ยหญ้าเนเปียเนี่ยมัน3
ที่จะให้เกิด
เดือนนะ
เออ 3 เดือน
3 เดือนเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ3เดือนแล้วได้ผลเลย
นะสมมติว่าคุณมีที่อยู่40ไร่
ครับ
30ไร่แล้วกัน
อาครับ
นะคุณปลูกหญ้าเนเปียเนี่ยทั้ง30ไร่นะครับเอาเป็นว่า
อืม
คุณก็พยายามปลูกคุณขอโทษทีผมขอสมมุติใหม่นะคุณมีที่50ไร่
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับ20ไร่เนี่ยคุณทำอย่างอื่นไปเลยเป็นรายได้ที่เกิดขึ้น
อา คือผสมผสานกันใช่ไหมครับ
ใช่อีก 30ไร่เนี่ยคุณปลูกหญ้าเนเปียนะครับแล้ว10ไร่แรกตัดนะฮะตัดฟันรอบที่ 1นะครับใน3เดือนแรก
เนเปียเลย อา อา ครับครับ คือเพื่อจะได้มีรายได้ต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่
ครับ
10ไร่ที่2ตัดฟันในรอบที่ 2 แล้ว10ไร่ที่3ตัดฟันในรอบที่3 แล้วก็กลับมาตัดฟันรอบที่1เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะวนเวียนมันจะเกิด
ครับครับ อืม อืมมันจะเวียน จนครบเขาเรียกว่าครบวงรอบ
ใช่มันจะครบวงรอบแล้วมันจะเกิดรายได้ขณะที่ 20ไร่ตรงเนี้ยคุณก็ยังมีรายได้จากอันอื่นคุณก็ยังไม่ถึงขนาดอดอยากแต่เวลาเดียวกันเมื่อหญ้าเนเปียซึ่งมันขึ้นเร็วเกิดเร็วเนี่ยนะ
นะครับ เออ เออ อย่างอื่นพืชอย่างอื่นครับ ครับ อื มๆ
มาเป็นรายได้แล้วเนี่ยคุณก็จะหายเหนื่อย
ครับ อาครับ
เพราะคุณก็จะมีรายได้มาทดแทน
คือมันเห็นความหวังมากขึ้น
เพราะว่าตรงนี้เรียกพลังงานทดแทนเงินก็จะมาทดแทน
นะครับ อาครับๆมันมีความหวัง
มีความหวัง
ครับใช่ไหมครับครับ
อะไรมันจะดีเท่ากับการที่เรามีเงินในกระเป๋า
อะฮะที่ผมถึงได้ถามอาจารย์ว่าเอ๊ะถ้าเราปลูกหญ้าในเปียงเดียวรอเวลาถึง3เดือนนะครับถ้าเราไม่มีการแบ่ง
ครับ
เขาเรียกสัดส่วน แล้วก็อย่างอื่นเข้ามาแทรกด้วยเนี่ยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่
ฮะ ครับ
พระองค์ท่านได้เคยสอนได้อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ
ครับ คุณต้องมีเนี่ยอย่างที่ผมสมมติเมื่อกี้นี่แหละนะฮะไอ้สิ่งที่คุณเคยทำก็ทำไปแต่อันนี้คุณก็ขยับมานะถ้าคุณมีที่น้อยคุณก็ปลูกน้อยแต่มันประกันได้ตรงที่ว่า
ครับใช่ไหมครับครับๆอะฮะครับ อา ครับ อา ครับ
พืชผลที่คุณปลูกเป็นเนเปียเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะส่งเข้าโรงงานไฟฟ้าชุมชนได้
อืม อืมครับ
นะครับและถ้าหากว่าเราไม่มีกำลังที่จะส่งไอ้หญ้าเนเปียเนี่ยเข้าโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยเขาก็จะมี
ครับ
โควต้า นะมีลักษณะของโควต้าหรือว่าการรวมกลุ่ม
อืม ครับ
นะการรวมกลุ่มผู้ปลูกหญ้าเนเปีย
เหมือน ครับ
แล้วก็ส่งเข้าแบบเดียวกับอ้อยอ่ะ
เออครับ
นะครับไอ้นั้นเป็นรายละเอียดแล้วกัน
ๆอืมเขาต้องการให้ชุมชนเข้มแข็ง
ใช่ถูกต้อง
ด้วยการเกิดการรวมตัวกัน
แล้วผมว่าเข้ามาถูกทางแล้วแหละนะแต่ว่า
ครับ
จะทำอย่างไรให้สิ่งที่เรียกว่าถูกทางเนี่ย
อืมแล้ว
เกิดมรรคผลเร็วที่สุด
แล้วมันกระจายได้เยอะๆอะอาจารย์
ในภาคอีสานเนี่ยนะอย่างผมบอกว่าแล้ว
อืม ครับ
ถ้าเผื่อว่าเรามีสัก 5,000 ไร่ต่อหนึ่งที่เนาะ
โอ้
3,000 3,000 5,000 ไร่ต่อหนึ่งที่เนี่ย
เยอะเหมือนกันเนาะ ครับ
ในจังหวัดหนึ่งๆนะตีว่ามีสัก3แห่งแล้วกัน้
โอ ก็เท่ากับประมาณ15,000ไร่
นะ ใช่
ครับ
นะฮะก็จะเกิดโรงไฟฟ้าชุมชนได้อีกประมาณสัก
เออ
ที่ละ3 3 3นะฮะก็ประมาณ10อ่ะ
ครับ อืม
ก็มาทดแทนได้
อืม
นะครับชาวบ้านได้เงิน
อืม
ไฟฟ้าทดแทนแล้วทดแทนในไฟฟ้าเนี่ยใช้ในหมู่บ้านแถวๆนั้น
ครับ อืมอืม
ทำอะไรมั่งทำโรงสี
อืม
นะฮะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชุมชนนะฮะมันก็
ครับ
เป็นอะไรที่ทดแทนอยู่ในชุมชนใช่ไหมดีนะถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับ
อืม ครับ แล้วผมเชื่อว่าจากที่เราเคยคุยกันเบื้องต้นอาจารย์อย่างน้อยเนี่ยต่อไปก็ต้องเกิดนวัตกรรมที่เกิดจากหญ้าเนเปียร์มาทำอย่างอื่นต่ออีก
มันมีอยู่แล้วล่ะครับมันมีอยู่แล้วครับคือเขาเป็นอาหารสัตว์อยู่แล้วไง
ผมว่านะ นะฮะ ครับ อา ครับ
นะฮะเขาเป็นอาหารสัตว์อยู่แล้วแต่ว่าไออาหารสัตว์เหล่านี้มันจะต้องมีการศึกษาความเป็นเลิศต่อไปว่า
อา
อะไรที่ดีที่สุดของหญ้าเนเปีย
ครับ
นะครับ
แล้วนำมาใช้ให้กับสัตว์
นำมาใช้นะ
อาครับ
ยังไงก็ขอสนับสนุนรัฐบาลตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะว่า
อา คือส่งเสริมแน่นอน
ส่งเสริมคิด
แล้วแสดงอาจารย์กำลังจะบอกว่าส่งเสริมแล้วก็เร่งให้เกิดในความเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง
ว่าเขา แต่ว่า คือเห็นด้วย
ครับ อาครับ
นะครับกับการที่วางนโยบายตรงนี้แต่ว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้มันเกิดจริง
เชิงปฏิบัติ
นั่นแหละที่จะไม่เกิดจริงนะครับอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ผม
อืมอืม อืมครับ
แต่หน้าที่ผมคือให้ความรู้กับคนอื่นๆเนี่ยได้นะครับ
อา นะครับ